ไปเริ่มต้นลงรายละเอียดกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับคดี วางเพลิงเผาพระบรมฉายาลักษณ์ที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมกันเลยนะครับ
ค่ะ ข่าวของแอมมี่เนี่ยคือยอมรับเลยว่ามันมีกระแสข่าวออกมาเยอะแยะมากมาย
ครับ
บ้างก็บอกว่าแอมมี่โดนจับที่โรงพยาบาลบ้าง
อืม
ที่อยุธยาบ้าง บ้างก็บอกว่าโดนจับที่โรงพยาบาลพระรามเก้าบ้าง
ฮะ
บ้างก็บอกว่าหนีไปอะไรยังไงบ้าง แต่สุดท้ายความจริงปรากฏเมื่อวานนี้นะคะ มีคลิปมีภาพมีเสียงชัดเจนค่ะ ว่าแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์นั้นโดนจับที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา คือไปหลบไปกบดานอยู่ที่นั่นเนี่ยนะคะ แล้วเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปจับกลุ่มแอมมี่โดย ควบคุมตัวได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งที่ตำบลคลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งหลังจากการเข้าจับกุมแล้วเนี่ยก็มีบรรยากาศช่วงของการจับกุมให้ได้ดูกันด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ผมแจ้งข้อหาแจ้งสิทธิ์ คุณชัยอมรแล้วคุณชัยอมรจะให้การยังไงครับ
อ่าขอเป็นให้ทนายครับ
อ่าให้อ่าให้ทนายนะครับ
ครับ แล้วก็ขอสิทธิ์การ เข้ารักษาพยาบาลนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่สถานผู้กำกับการพนักงานสอบสวนสนบางซื่อประชาชื่นนะครับ
ผมว่า หรือว่าจะไปโรงพยาบาลเลยไหมพี่เพราะว่าผมว่ากระดูกไหลร้าว
เดี๋ยว
อ๋อที่ว่าหล่นแล้ว
ครับ
อ๋อหล่นลงมาใช่ไหมครับ
น่าจะร้าว บอกกับทุกคนไว้นะพี่พี่พี่ตำรวจว่าการเผาในครั้งนี้ของผมไม่ได้ มีเจตนาที่จะ ต่อสู้อะไรกับพวกพี่
อ่า
แล้วก็ผมทำไปเพื่อ พี่น้องของผมที่ยังอยู่ข้างใน
ครับอันนี้ก็ ชัดเจนจากปากของคนทำเองเลยนะครับที่เขาพูดว่าผมทำในครั้งนี้
ค่ะ
เพื่ออะไรคุณอนิยาเขาก็อธิบายให้ฟังนะครับเหตุผลเนี่ยนะครับที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แอมมี่หรือชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์เนี่ยนะครับให้การว่าสาเหตุที่ต้องทำ ปฏิบัติการลงไปในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เพราะเหมือนกับเป็นการ อยากทำอะไรให้กับเพื่อนที่ร่วมต่อสู้กัน
อยากช่วยเพื่อนแต่ช่วยไม่ได้
อ่า เพราะว่าเมื่อเขาก็ย้อนความหลังไปว่าเมื่อ สิบสาม ตุลาคมปีที่แล้วเนี่ยเขาถูกจับใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพนกวินเนี่ยก็พาพวกมาระดมคนมาเหมือนกับ คล้ายๆกับที่เขาทำกันตลอดเวลามีสมาชิกของคณะราษฎร หรือกลุ่มปลดแอกอะไรเนี่ยถูกจับเนี่ยนะครับก็จะมีคนมาให้กำลังใจมากดดันอะไรต่างๆเขาก็นึกถึงแต่เวลาพลิตชีวรักษ์เนี่ยหรือว่าเพนกวินถูกจับและพร้อมแกนนำรวมสี่คนที่ตอนนี้ถูกคุมขังอยู่เนี่ย เขาช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลย